สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Pavinee Maneevan
ดิฉันชื่อนางสาวอธิตญา โพธิ์อุดม
Section ศูนย์สาม วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาวิจารณ์นวนิยายเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิว โดยใช้ทฤษฎีภาพแทน ชื่อเรื่องคือภาพแทนของเพศที่สามด้านความรักและครอบครัว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ค่ะ นวนิยายเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวของวิมล ศิริไพบูลย์ หรือนามปากกาว่า ธรรมยันตี พิมพ์รวมเล่มครั้งที่เจ็ด โดยสำนักพิมพ์บำรุงราษฎร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ บ้านวรรณกรรม ธรรมยันตี เป็นนักประพันธ์นวนิยายชาวไทย มีผลงานเด่น เช่น คู่กรรม ทวิภพ ค่าของคน อุบัติเหตุ ดาวเรือง ล่า เวียงกุมกาม พิศวาส ดั่งดวงหฤทัย คำมั่นสัญญา พี่เลี้ยง เลือดขัตติยา ใบไม้ที่ปลิดปลิว รอยมลทิน โสมส่องแสง และอื่นๆ ซึ่งมีการสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ในหลายยุคสมัย จนได้รับการแต่งตั้งเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใบไม้ที่ปลิดปลิว โดยธรรมยันตี เป็นนวนิยายรักดราม่าและท้าทายสังคม สะท้อนถึงสังคมปัจจุบันและสะเทือนไปถึงหัวใจ กับความรักหลายรูปแบบไม่เลือกเพศเลือกวัย ไม่ว่าจะเป็นความรักของหนุ่มสาว ความรักของครอบครัว รักและเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยมีการสร้างตัวละครเป็นเพศที่สามที่เปรียบเสมือนใบไม้ที่เปรียบเสมือนใบไม้แรกผลิมิใช่ดอกไม้ตูม ถ้าเปรียบเป็นภาพปั้น มือศัลยแพทย์ทั้งหลายก็คือช่างแกะสลัก จนเป็นวิจิตรศิลป์ เป็นเหมือนการสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวละครในการหนีปมปัญหาในชีวิต ที่เลวร้ายจากคนในครอบครัว ผู้ศึกษาจึงใช้ทฤษฎีภาพแทนมาศึกษาให้เห็นถึงปมปัญหาที่ทำให้เพศที่สามที่ถูกมองจากคนในครอบครัวสังคมและคนรักว่ามีความแตกต่างจากคนอื่น การไม่เป็นที่ยอมรับซึ่งจะปรากฏอยู่ในนิวซึ่งจะปรากฏอยู่ในนวนิยายเล่มนี้ค่ะ ใบไม้ที่ปลิดปลิว เป็นนวนิยายที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของนิราหรือชนันทวัฒน์ เด็กชายใจเป็นหญิงจากตระกูลใหญ่โต ที่ใฝ่ฝันอยากเป็นหญิงสาวที่แสนสวยงามเหมือนนิรมนหรือผู้เป็นแม่ คนที่เขาทั้งรักและบูชา ทั้งคู่ต้องฝ่าฟันทั้งความเกลียดชัง การกีดกันที่รุนแรงและโหดร้ายจากชมทวัฒน์ผู้เป็นพ่อ และรังรองผู้เป็นอา มีเพียงอาเขยอย่างชัชวีที่ให้ความรักและสงสารคอยช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ ชนันทวัฒน์และแม่ได้หลุดพ้นออกจากความโหดร้าย ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยการศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตใหม่กับให้กับชนันทวัฒน์ เรื่องราวนี้ได้ปิดเป็นความลับ ไม่มีใครรู้นอกจากผู้เป็นแม่ และทีมแพทย์ที่ทำการรักษา จากนั้นแม่ของชนันทวัฒน์ก็ได้เสียชีวิตลง หลังจากที่ชนันทวัฒน์ผ่าตัดเสร็จเขาก็ได้มีชีวิตใหม่ในชื่อของนิรา ซึ่งเธอได้มาอาศัยอยู่กับหมอเบญจาง ผู้เป็นจิตแพทย์ที่ทำหน้าที่รักษาเธอ นิรามีชีวิตที่ดีขึ้น และวันหนึ่งเธอก็ได้ไปพบกับอาชัชวีโดยบังเอิญ ซึ่งอาของเธอจำเธอไม่ได้ แต่เธอยังจำทุกอย่างเกี่ยวกับอาได้ หลังจากวันนั้น อาก็มัวแต่ครุ่นคิดถึงสายตาที่นิรามองมาที่อา เหมือนอาเคยเห็นสายตาคู่นี้มาก่อน อารู้สึกหลงใหลในตัวของนิรา อาจึงพยายามนัดเจอนิรา เมื่อนิรารู้ว่าอากำลังหลงใหลในตัวเธอ เธอจึงทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อามา เพื่อที่จะเอาชนะรังรองผู้เป็นภรรยาของของชัชวี นิราและชัชวีตัดสินใจที่จะมาอยู่ด้วยกัน เมื่อรังรองรู้ว่าชัชวีไปพัวพันกับนิรา รังรองก็ได้พยายามที่จะเปิดเผยตัวตนของนิราให้ทุกคนได้รู้ รังรองได้นำเอกสารแฟ้มการผ่าตัดการรักษาของโรงพยาบาลมาให้ชมทวัฒน์และชัชวีได้ดู และในแฟ้มนั้นก็คือแฟ้มการรักษาของนิราที่ปิดเป็นความลับมานานแล้วนั่นเอง ขณะนั้นนิราก็ได้ไปนั่งรอชัชวีที่คอนโด เมื่อชัชวีกลับมาที่คอนโดพร้อมกับรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว ชัชวีและนิราเสียใจมาก ชัชวีไม่ยอมรับในตัวของนิรา นิราจึงไล่ชัชวีกลับไป ส่วนนิรารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอจึงกินยาในห้องจนเกินขนาด ทำให้เธอเสียชีวิตลง และไม่มีใครยอมรับว่าเป็นญาติของเธอ เธอกลายเป็นศพไร้ญาติ มีเพียงหมอเบญจางและเพื่อนนางแบบของเธอที่ไปร่วมงาน จากเนื้อเรื่องจากเนื้อเรื่องย่อที่กล่าวมานะคะ ผู้วิจารณ์เห็นว่าผู้แต่งใช้ตัวละครเอกของเรื่องเป็นเพศที่สามที่ต้องการหนีปมปัญหาที่โหดร้ายในชีวิตจากคนในครอบครัว ต้องการที่จะเอาชนะชีวิต เอาชนะโลก ต้องการที่จะมีชีวิตใหม่อย่างที่ปรารถนา จะเป็นที่ยอมรับสำหรับทุกคนและในเนื้อเรื่องนะคะ ยังแสดงเห็นถึงความรักที่ไม่สมหวังของเพศที่สาม คือ ผู้ศึกษาสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับภาพแทนของเพศที่สามในนวนิยายเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวในด้านของครอบครัวและความรักดังนี้ค่ะ
ค่ะ ผู้แต่งนะคะได้นำปมปัญหาของตัวละครเอกที่เกิดจากคนในครอบครัว ที่เกิดจากการเกลียดชังการกีดกันอย่างโหดร้ายจากผู้เป็นพ่อของเขานะคะ ที่มักจะชอบเที่ยวผู้หญิงและเกลียดเพศที่สามมาก มาเป็นปมปัญหาในการดำเนินเรื่อง ซึ่งปมปัญหานี้นะคะทำให้ตัวละครเอกของเรื่อง อยากที่จะมีชีวิตใหม่ โดยการที่ไปแปลงเพศเพื่อเอาชนะทุกอย่างที่เขาต้องการค่ะ ป๋ายิ้มกะลิ่มกะเหลี่ยที่นิลาเกลียดจับใจ ยิ้มที่นิลาเห็นบ่อยไปตามรูปท่ามกลางสาวๆ แล้วป๋าบอกสั้นๆว่า เฮ้ย มันเป็นยาบำรุงร่างกายทั้งนั้นแหละ ไม่มีอะไร แม่หัวเราะเช่นกัน ภาษาไทยเป็นภาษาที่ไพเราะและสื่อความหมายได้ดีที่สุด อย่างคำว่าชิน แปลว่าบ่อย สม่ำเสมอ ประจำ แต่คำว่าชินชา แปลว่า เจ็บจนชา แล้วชินไงลูก ป๋าเองก็ชิน คือชินต่อการกระทำที่ไม่สนใจว่าใคร ถ้าไม่มีหนู แม่คงอยากตายมากกว่า จากหน้า สองร้อยสี่สิบสาม เกลียดพ่อ เกลียดพ่อ ความเกลียดชังรุนแรง จนเกลียดเพศพ่อ แม่คือวีรสตรี การบูชาเพศเพศแม่ เกิดขึ้น ความใฝ่ฝันแห่งการที่จะเป็นเหมือนแม่ รุนแรงขึ้นทุกขณะ สุดท้ายบางรายต้องการให้เพศตน เป็นเช่นเพศแม่เสียก็มี การเติบโตทางจิตใจเป็นเรื่องอ่อนไหวลี้ลับ จากหน้า สี่ร้อยสี่สิบสี่ จากข้อความดังกล่าวนะคะ ผู้วิจารณ์เห็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด กลายเป็นปมปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อคนในครอบครัว ครอบครัวเป็นพื้นฐานของความคิด ที่ทำให้เพศที่สามมองตนเองขึ้นอยู่กับครอบครัวแต่ละครอบครัว เป็นเพราะการไม่ได้ยอมรับจากบุคคลภายในครอบครัว บุคคลที่แสดงออกอย่างชัดเจนคือ ตัวละครของผู้เป็นพ่อและอาชัชวี และบุคคลในครอบครัวทำให้เกิดเป็นปมปัญหาภายในจิตใจของเพศที่สาม ดังนั้นภาพแทนของเพศที่สามนะคะ ก็ยังพบการสนับสนุนยอมรับจากบุคคลในครอบครัว โดยไม่รังเกียจหรือปิดกั้นการแสดงตัวตนของเพศที่สามก็คือผู้เป็นแม่ ไม่ได้มองว่าเพศที่สามแตกต่าง พร้อมเปิดโอกาสให้เลือกให้ตัดสินใจ เลือกทางเดินของตนเองได้ ทำให้ไม่กลัวที่จะออกไปเผชิญกับโลกภายนอก และไม่มองว่าตนเองนั้นมีความแตกต่างจากเพศอื่นค่ะ ค่ะ สำหรับในด้านความรักที่ไม่สมหวังของเพศที่สามนะคะ ผู้วิจารณ์เห็นว่าผู้แต่งได้มีการนำเสนอให้ตัวละครที่หลงรักอาของตัวเอง เพราะอาเป็นคนที่อบอุ่น สุภาพ และคอยปกป้องเขาจากเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ทำให้ตัวละครเอกของเรื่องนะคะ รู้สึกว่าอาคือบุคคลที่ปลอดภัยสำหรับเขา หลังจากที่ตัวละครเอกของเรื่องนะคะ ไปแปลงเพศมา มีรูปร่างหน้าตาที่สวย จนอาก็ได้ตกหลุมรักเธอนะคะ โดยที่อาของเธอก็ไม่รู้ว่านี่คือหลานของตัวเองนะคะ ที่ไปแปลงเพศมา แต่ความลับก็ไม่มีในโลกนะคะ สุดท้ายก็ถูกเปิดเผย ผู้วิจารณ์เห็นว่าการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวละครเอกนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ตัวละครเอกรับไม่ได้กับเรื่องนี้ อาเสียใจกระนั้นหรือ เธอไม่เคยหลุดปากเรียกอาว่าอาสักครั้ง ดวงตาที่กวาดมองเธอหวั่นระแวง ท้ายสุดเวทนา รอยเวทนาฉายชัดขึ้นทุกที สมองของนิรา อลวนอะไร อะไรเกิดขึ้น อารู้กระนั้นหรือ เธอยืนค้าง แข็งกระด้างราวศิลาท่า คงเหมือนตุ๊กตาเสียมากกว่า อาก้าวเข้ามาก้าวเดียว ราวกับเกรงกลัวเธอจากนั้นก็วางกระดาษแผ่นหนึ่งลงบนโต๊ะใกล้ที่สุด กลับบ้านเถอะ อาสะดุด เสียงคล้ายสะอื้น ธนัญชวัฒน์ จากตัวอย่างหน้า สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ จากข้อความดังกล่าวนะคะ ผู้วิจารณ์เห็นว่าสังคมมักสร้างเรื่องให้กับความรักของเพศที่สาม พบเจอกับความรักที่ไม่สมหวัง เพียงเพราะเขาเหล่านั้นไม่ใช่เพศชายหรือเพศหญิง และในด้านความรักนั้น เพศที่สามถูกมองว่าเป็นประติมากรรมที่ถูกสร้างขึ้น ที่มีเลือดเนื้อชีวิตจิตใจ งดงามอย่างที่ปรารถนา ซึ่งผู้คนมองว่าประติมากรรมนี้นะคะ เป็นภาพแทนของเพศที่สามกับความรักที่ไม่สมหวัง เพราะผิดแปลกไปจากค่านิยมของคนในสังคม ส่วนใหญ่ที่มีคติว่าผู้ชายต้องคู่กับเพศหญิง เท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ไม่ว่าเพศไหนก็มีชีวิตจิตใจ และสามารถที่จะสมหวังกับความรักเท่าเทียมกันทุกเพศได้เช่นกันค่ะ ค่ะ จากนวนิยายเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวนะคะ ภาพแทนเพศที่สามกับการไม่เป็นที่ยอมรับของคนในครอบครัวและสังคมนั้น ผู้วิจารณ์เห็นว่าผู้แต่งมีการสร้างตัวละครเป็นเพศที่สามที่สร้างให้เห็นลักษณะของตัวละครที่มีปัญหามาตั้งแต่เด็ก ความเปราะบางทางจิตใจ สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของการไม่เป็นที่ยอมรับของเพศที่สามของคนในครอบครัวและสังคม ทำให้เกิดการที่จะเอาชนะชีวิต เอาชนะโลก รวมถึงสัจธรรม ที่เกิดจากธรรมชาติสร้างมานะคะ เพียงเพราะอยากมีชีวิตตามต้องการ อยากมีชีวิตตามที่ปรารถนาเป็นที่ยอมรับสำหรับคนในสังคม ภาพแทนเพศที่สามนะคะ กับความรักที่ไม่สมหวัง ผู้แต่งมีการดำเนินเรื่องโดยการสร้างความรักที่ไม่สมหวังให้กับตัวละคร เป็นเพราะค่านิยมทางสังคมที่หญิงต้องคู่กับชายเท่านั้น ผู้ศึกษาเห็นว่าผู้แต่งมีการเปรียบเทียบว่าหัวใจของเพศที่สามนั้นเสมือนใบไม้อ่อนแรกผลิ ที่สุดแล้วเธอก็ต้องปลิดปลิวลงก่อนเวลา ผลมาจากการต่อสู้ทางอารมณ์ของเธอ ที่มีอารมณ์ไม่มั่นคง สุดท้ายแล้วตัวละครก็เลือกที่จะหนีชีวิตอันแสนเจ็บปวดนี้ไปตลอดกาล กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ